สวัสดีครับ กลับมาพบกันแล้วนะครับ กับวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 3 นะครับ ใน EP นี้เราก็อยู่กันในวิชาพละศึกษานะครับ เป็น EP ที่ 16 แล้วนะครับ แต่ว่าเป็นพละศึกษาครั้งแรกในเทอมที่ 2 ใช่ไหมครับ ในคลิปนี้นะครับ คุณครูก็เอาเรื่องเกี่ยวกับการสร้างเสริมและทดสอบสมรรถภาพทางกายนะครับ เพื่อสุขภาพมาพูดคุยกับนักเรียนนะครับ หลังจากที่ในเทอมที่ 1 ใช่ไหมครับ เราได้เรียนรู้ไปแล้วว่าการเคลื่อนไหวพื้นฐาน มีทั้งหมดกี่รูปแบบนะครับ แล้วก็เรียนรู้ไปแล้วว่าการออกกำลังกายเนี่ยมีทั้งหมดกี่ขั้นตอน แต่ละขั้นตอนทำอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวในเทอม2เนี่ยเราจะเอาที่เราได้เรียนรู้ในเทอมที่ 1 แล้วนะครับ มาประยุกต์ใช้เกี่ยวกับการทดสอบสมรรถภาพ เพื่อที่จะส่งเสริมให้ร่างกายของเราแล้วก็สุขภาพของเราเนี่ยแข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยที่จะเข้าเนื้อหาเนี่ย คุณครูมีรูปภาพมาให้นักเรียนสังเกต 2 รูปภาพนะครับ รูปภาพที่ 1 นะครับ ใครรู้บ้างครับว่าเป็นกีฬาชนิดใดนะครับ มีไหมกีฬาในรูปภาพที่ 1 นั่นก็คือกีฬายกน้ำหนักนั่นเองนะครับ ส่วนในภาพที่ 2 นะครับ แน่นอนครับเป็นกีฬาอะไรครับนักเรียน กีฬาเทนนิสใช่ไหมครับแต่ว่าคุณครูไม่ได้ถามว่าชนิดกีฬาคืออะไรนะครับคำถามก็คือนักเรียนคิดว่ากีฬาในรูปเนี่ยที่นักเรียนกำลังเห็นอยู่เนี่ยครับว่ากีฬาชนิดใดนะครับ ใช้ความคล่องแคล่วว่องไวมากกว่ากันนะครับนักเรียนลองสังเกตดูนะ ในรูปที่1เนี่ยเขายกน้ำหนักโดยท่านั่งนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ได้ใช้ความคล่องแคล่วว่องไวใช่ไหมครับ แต่ว่าในรูปที่2ครับนักเรียนเห็นไหม กีฬาเทนนิสผู้เล่นนะครับต้องเคลื่อนไหวตามลูกเทนนิสที่ฝ่ายตรงข้ามตีมาให้ทันนะครับ แล้วก็ตีตอบโต้ไปให้ไปยังฝ่ายตรงข้ามได้อย่างแม่นยำนะครับ เพราะฉะนั้นกีฬาที่ใช้ความคล่องแคล่วว่องไวมากกว่ากันนั่นก็คือกีฬาในรูปที่2นะครับ หรือว่ากีฬาเทนนิสนั่นเองนะครับหลายๆคนตอบถูกนะครับ ก็ชื่นชมเลยเก่งมากนะครับ นักเรียนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเข้าสู่เนื้อหากันแล้วนะครับ องค์ประกอบของสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพนะครับ ใครรู้บ้างครับว่าคำว่าสมรรถภาพเนี่ยมันหมายถึงอะไรครับนักเรียน คำว่าสมรรถภาพนะครับ นั่นก็คือ ความสามารถและก็ความพร้อมในการออกแรงปฏิบัติ หรือว่าความพร้อมของร่างกายในการทำงานหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันนะครับ โดยที่ไม่เหนื่อยง่ายแล้วก็สามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ในระยะเวลาที่มันนานขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้เนี่ยคุณครูก็เอา องค์ประกอบต่างๆของสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพมาพูดคุยกับนักเรียนนั่นเองนะครับ องค์ประกอบที่1นะครับ องค์ประกอบแรกของสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพนั่นก็คือ องค์ประกอบของร่างกายนะครับนั่นก็คือตัวเราทั้งหมดเลยนะครับ เราจะวัดออกมาในรูปแบบของเปอร์เซ็นต์ของไขมันนะครับ แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ กล้ามเนื้อที่ปราศจากไขมันนั่นเองนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะ วัดเปอร์เซ็นต์ไขมันนะครับเป็นส่วนใหญ่จะได้รู้ว่าเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายของเราเนี่ยเยอะหรือว่าน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับถ้าเกิดใครที่มีเปอร์เซ็นต์ไขมันหรือว่าเปอร์เซ็นต์ fat เนี่ยที่เยอะก็แสดงว่าจะมีน้ำหนักตัวที่ ท้วมนั่นเองนะครับมีลักษณะตัวที่ท้วมนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่มี เปอร์เซ็นต์ fat ที่น้อยก็จะมีรูปร่างที่เล็กกว่านั่นเองนะครับเพราะว่าไขมันใต้ผิวหนังไม่เท่ากันนั่นเองนะครับ ต่อไปองค์ประกอบที่2นะครับนั่นก็คือ ระบบ ไหลเวียนโลหิตแล้วก็ระบบหายใจนั่นเองนะครับในองค์ประกอบนี้เนี่ยเราจะพูดถึง2ส่วนนะครับนั่นก็คือ ปอดนะครับเกี่ยวกับระบบหายใจแล้วก็หัวใจเกี่ยวกับระบบไหลเวียนโลหิตนั่นเองนะครับ ระบบหายใจกับระบบไหลเวียนโลหิตต้องทำงานสัมพันธ์กันนะครับเพราะว่าอะไร การที่คนเราเนี่ยหายใจเอาออกซิเจนเข้าไปใช่ไหมครับเพื่อที่จะ ส่ง ผ่าน เม็ดเลือดนะครับไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะครับถ้าเกิดเราเนี่ย หายใจแล้วได้ออกซิเจนที่น้อยนะครับ ก็จะส่งผลให้ร่างกายเนี่ยเหนื่อยง่ายแล้วก็บวกกับถ้าระบบไหลเวียนโลหิตของใครไม่แข็งแรงหัวใจใครไม่แข็งแรงนะครับก็จะทำให้สูบฉีดเลือดแล้วก็พาออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายหรือเลี้ยงเซลล์ต่างๆของร่างกายเนี่ยได้ไม่เยอะพอนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องบำรุงแล้วก็ ฝึกฝนเกี่ยวกับระบบหายใจแล้วก็ระบบไหลเวียนโลหิตด้วยนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับองค์ประกอบที่3ครับนักเรียนนั่นก็คือความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อหรือว่าความอ่อนตัวนั่นเองนะครับหมายความว่า ความสามารถของร่างกายนะครับในการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อได้อย่างยืดหยุ่นนะครับหรือว่ามีความยืดหยุ่นสามารถ ยืดหรือว่าเปลี่ยนท่าหรือว่าทำท่าทางต่างๆเนี่ยได้มุมมากกว่าคนทั่วไปที่มีความยืดหยุ่นน้อยนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่น การก้มแตะปลายเท้านะครับโดยที่ให้ขาตึงนะครับแล้วมือเราเนี่ยสามารถแตะถึงปลายเท้าหรือเปล่านะครับบางคนมีความอ่อนตัวน้อยมีความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อน้อยนะครับก็จะก้มไปได้เพียงแค่ข้อเท้าแต่ถ้าเกิดใครที่มีความอ่อนตัวมีความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อที่เยอะ ก็จะแตะได้ถึงปลายเท้าหรือว่าบางคนอาจจะ เลยปลายเท้าไปอีกก็ได้นะครับนั่นก็คือเอามือแตะพื้นได้เลยนั่นเองนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ความอ่อนตัวของกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็อยู่ที่การฝึกฝนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการ ยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อเนี่ยก็จะส่งผลให้เราทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันที่มันอาจจะต้องมีการพลิกตัวหรือว่าเปลี่ยนท่วงท่าที่มันฉับพลันนะครับให้ทำได้อย่างไหลลื่นแล้วก็ smooth มากยิ่งขึ้นแล้วก็ลดอาการบาดเจ็บด้วยนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับองค์ประกอบต่อไปนั่นก็คือความอดทนของกล้ามเนื้อนะครับ ความอดทนของกล้ามเนื้อหมายความว่าการที่กล้ามเนื้อเนี่ยสามารถประกอบกิจกรรมเดิมๆซ้ำๆได้เป็นเวลานานนะครับ อย่างในตัวการ์ตูนที่ครูยกมาให้ดูนะครับนั่นก็คือการวิดพื้นนั่นเองนะครับ การวิดพื้นเนี่ยถ้าเกิดเราสามารถวิดพื้นได้หลายครั้งนะครับแสดงว่า กล้ามเนื้อหน้าอกของเรานะครับเนี่ย มีความอดทน ที่ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่า กว่าที่เราจะมีความอดทนของกล้ามเนื้อแต่ละมัดเนี่ย มากขึ้นนะครับมันก็ต้องอยู่กับการฝึกฝนฝึกซ้อมแล้วก็ทำกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งเป็นเวลานานๆแล้วก็ซ้ำๆนะครับทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันจำได้แล้วก็มีความอดทนที่จะทำในกิจกรรมนั้น ได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ ไม่ใช่ว่ามาถึงปุ๊บฉันจะวิดพื้น 50-60 ครั้งเลยมันเป็นไปไม่ได้นะครับต้องค่อยๆเพิ่มจาก1ครั้ง2ครั้งหรือ5ครั้งไปเรื่อยๆนะครับเพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆ แล้วก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราจะทำกิจกรรมไหนเป็นเวลาเท่าไหร่หรือจำนวนครั้งเท่าไหร่แล้วก็ตั้งเป้าไว้อย่างนั้นนะครับอย่าไปทำทีเดียวรวดเดียวในวันเดียวไม่ได้นะครับ ร่างกายบาดเจ็บนะครับแบบนั้นไม่เอาต่อไปนะครับองค์ประกอบสุดท้าย องค์ประกอบที่5ครับนั่นก็คือ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อครับนักเรียน ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเนี่ยอาจจะฟังดูคล้ายๆกับความอดทนนะครับแต่ว่า มันก็ไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะครับเพราะว่าความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเนี่ยเราจะมาพูดถึงการที่เราเนี่ยใช้ร่างกายนะครับออกแรงกระทำต่อวัตถุใดวัตถุหนึ่งนะครับยกตัวอย่างเช่น การดันหรือว่าการดึงนะครับ หรือว่าการยกขึ้นอะไรแบบนี้นะครับทำให้วัตถุสิ่งนั้นเนี่ย เคลื่อนที่หรือว่าเคลื่อนไหวนะครับอย่างที่เราต้องการนั่นเองยกตัวอย่างเช่น การยกเก้าอี้ใช่ไหมครับตอนที่นักเรียนอยู่ชั้นป.1 ป.2 เนี่ยก็อาจจะยกเก้าอี้ตัวใหญ่ยังไม่ได้นะครับแต่พอมาอยู่ป.3 ใช่ไหมครับเราก็มีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเพิ่มมากขึ้นเราก็สามารถที่จะยกเก้าอี้ตัวเดิม ในตอนที่ป.1 ป.2 เราเนี่ยไม่สามารถยกได้แต่พอขึ้นป.3 มาความแข็งแรงเราเพิ่มมากขึ้นเราก็สามารถยกเก้าอี้ตัวนั้นได้นั่นเองนะครับหรือถ้าเกิดใครอยากแข็งแรง มาก ขึ้นไปอีกก็อยู่ที่การฝึกฝนฝึกซ้อมในการออกกำลังกายเกี่ยวกับความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับแต่ว่านี้ทั้งหมดทั้งมวลที่เราพูดมาเนี่ยมันเป็นเพียงทฤษฎีนะครับนักเรียน เพราะฉะนั้นนะครับเราได้เรียนทฤษฎีไปแล้วเราก็จะมาสรุปความคิดกันนะครับว่าสิ่งที่เราเรียนไปเนี่ยมันหมายความว่ายังไงบ้างนะครับเป็นความคิดที่สรุปออกมาแล้วนะครับ เราสรุปได้ว่านะครับ องค์ประกอบของ สมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพนะครับเป็นความสามารถในการเคลื่อนไหว ของแต่ละบุคคลนะครับเพราะว่าแต่ละคนแต่ละบุคคลก็มีความสามารถของร่างกายมีขีดจำกัดของร่างกายที่ไม่เท่ากันนั่นเองนะครับ จะแตกต่างขึ้นอยู่กับความอดทนความอ่อนตัวความแข็งแรงนะครับแล้วก็รวมถึงสัดส่วนของร่างกายของบุคคลนั้นๆนะครับยกตัวอย่างเช่น คนที่มีรูปร่างสูงนะครับก็อาจจะ เคลื่อนไหวได้ดีกว่านะครับหรือว่าคนที่มีรูปร่างที่ ผอมนะครับก็จะมีความสามารถในการเคลื่อนไหวที่คล่องแคล่วกว่านั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นความแตกต่างระหว่างบุคคลนะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลไม่ว่าคุณจะมีลักษณะร่างกายแบบไหนคุณครูก็อยากแนะนำแบบนี้ครับให้ รักษาองค์ประกอบของร่างกายเนี่ย ทั้งหมดที่เราเรียนไปเนี่ยของการทดสอบสมรรถภาพนะครับ ให้อยู่ในเกณฑ์สมวัยนั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรามีสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพเนี่ย เหมาะสมกับวัยของเราเราก็จะทำกิจกรรมต่างๆได้ ดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีความสุขกับการทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันของเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ เตรียมตัวไว้นะครับจะมีปฏิบัติแน่นอนไม่มีการมานั่งดูจออย่างเดียวแล้วนะครับจะมีการปฏิบัติแทรกเข้ามาด้วยนะครับก็อยากจะให้นักเรียนได้เคลื่อนไหวได้เยอะที่สุดนะครับนักเรียนเพราะว่าช่วงนี้เราก็ไม่ได้มาโรงเรียนกันเนาะอยู่บ้านก็อาจจะนั่งอยู่หน้าจออย่างเดียวนะครับ แต่ว่าที่สำคัญเลยนะครับ ไม่ต้องรอให้คุณครูพาออกกำลังกาย หรือไม่ต้องให้คุณครูสั่งให้ออกกำลังกายนะครับ อยากให้นักเรียนนะครับ เปลี่ยนกิริยาบถนะครับ ในการนั่งดูจอ หรือว่าในการนั่งทำการบ้านอย่างเดียวนะครับ มาลุกทำอย่างอื่นบ้าง เช่น ลุกไปซื้อของบ้างนะครับ หรือว่าทำงานบ้านแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ก็ถือว่าเป็นการได้ขยับร่างกายนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะออกไปเล่นกับเพื่อนข้างนอกบ้านนะครับ ก็อยากจะแนะนำว่าให้เราสวมแมสตลอดเวลานะครับ แล้วก็เว้นระยะห่างกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของโควิด-19 นั่นเองนะครับ อย่าประมาทนะครับ นักเรียน แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืม ถ้าออกไปข้างนอก ออกไปทำอะไรก็แล้วแต่ทำกิจกรรมอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่นะครับ กรุณาล้างมือบ่อยๆนะครับ เพื่อตัวเราเองนะครับ นักเรียน สำหรับในสัปดาห์นี้นะครับ คุณครูก็มีเนื้อหาเกี่ยวกับองค์ประกอบของสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพเนี่ยมาพูดคุยกับนักเรียนเพียงเท่านี้นะครับ ก็เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะครับ ในวันนี้คุณครูก็คงต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ